สวัสดีครับสบายดีพี่น้องเนาะพบพผอกับซองบาบัวกันคือเกาพี่น้องมืัอนี้เนาะก็ะคือมืัอนี้เนาะบาบัวสิมมาไทายรีวิวนะคอนเสิร์ตตอนแรกนะพี่น้องเนาะก็ะคือคอนเสิร์ตขึ้นอ่าบ้านบาบัวนะพี่น้องเนาะนี่เห็นปะมีคอนเสิร์ตหลังห้องกาศนะพี่น้องนี่ก็คือทานสังบัวเนาะพี่น้องสงังสังบัวบาเบะนะพี่น้องเนาะ กับโบได้อัปเดตให้พลอยพี่น้องอ่ะได้เบิ้งนะพี่นอนะ้องเนาะอ่าลังจากที่ซังบัวกับโบได้พอกับน้องเบื่อเนะพี่น้องเนาะกับซังบัวครับโได้ไปอัปเดตคลิปให้พลอยพี่น้องได้เบิ้งพี่น้องเลยไม่นด้กันได้ซังบัวกับโบค่อยวางนะพี่น้องเนาะหลังจากที่เราซัางบัวเปิดห้างเนานะ คือมื่อแรกนะพี่น้องมื่อแรกก็จิมีคอนเสิร์ตในหมู่บ้านนะพี่น,อนอ้องเนาะลังฮ้องกาดเนาะเพราะว่า้านสาังบัวมันจะตั้งอยู่ลังฮ้องกาดจุดสูงพี่น้องเลยอัปเดตให้พี่น้องได้อีเบิ้งนะพี่น้องนลองไปน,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 นี้ก็ได้เน่นี่หรอพี่น้องเนาะติดกันเน่นี่หรอเนาะไปนี่ก็ได้ สังบือกครับไม่ได้ไปอัปเดตอยู่ใส่พี่น้องเนาะสังบัวบ่ค่อยวางพี่น้องเลยช่วงนี้ลูกค้าครับพอได้ตัดอยู่พี่น้องเลยเพราะว่าห้าก็เปิดไม้พี่น้องเปิดไม้ห้ากับสองสามมือสี่มือเนี่ยแหละพี่น้องเยเปิดก็ได้มินีิสิพามารีวิวหาดเนาะพี่น้องนี่บรรยากาศ บรรยากาศก็ดีดีนะพี่น้องเอ้ยตอนมองม่วงนะพี่น้องเข็นไปเข็นเลยเข็นเลยไปเข็นไดน้าเข็นยันละเข็น Bye bác hồn sơ Bye bye, đi, mấy, đi, đi, bye đi, bye đi, bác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  đi, đi, bye đi, bác đi, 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 bác đi, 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 สบายดีสบายเอฟสี่สบายดีปลาหลวงไหมสบายดีปลาหลวงไหมสบายดีปลาหลวงไหมบายดีเออบายดีวะโอ้เช่นพรมเข้าตาพี่น้องไปป่ะไปไปเมือแหลงป่ะไปป่ะ เดคอนเสิร oh, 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 oh. oh. ์ตไปปล่ะโอ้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 เอาเอมือลูกสายอยไปเบิงงนะคอนเสิร์ตพี่น้องเลยอ้ยยยยยยดยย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 ยสยดียยสยดีอย

ไอ้คือไงเอ้ออยจะจับปากมาันลูกชายอยากไปเบิงคอนเสิร์ตพี่น้องเอ้เมนี่ก็ได้น่ะแล้วพี่น้องอยากไปเบิงคอนเสิร์ตเนาะเอาจังไหนก็เป็นกำลังใจให้บ่าวบุ๋นเด้อพี่น้องส่วนบุ๋น ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนพี่น้องเอฟซีเนาะพี่น้องอ่ะทางบัวกอะวัได้กินเข่าเทียงมาอนี้พี่น้องตัดผมเดือดขาเบิดมือพี่น้องเนาะนี่แหละทางบัวกเขาจะได้รุดทุนนะพี่น้องอ่ะอากาศดีดีพี่น้องะก็คือเนาะพี่น้องเนาะนี่คืออะละ สังบวกกับประเทศไทยให้เพื่อนพี่น้องเอฟซีเมือนในสังบวกกับสินมารีวิวอาหานนะพี่น้องเนาะนี่อาหานนะพี่น้องเนาะอย่างวะเอายังมาทีทๆเปื่อนบัดไปหน่อยนี่อาหานสังบัวเนาะสังบัวกกับใดเห็ดไปเบื้องหนึ่งแล้วพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ทางสังบัวกกับ ายงังบ่มีงบสิกอไปทั้งนั้นอีกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ขอบอ่าขอบคุณผู้ใหญ่เด้อขอบคุณพี่น้องเอ็ซีที่คอยให้กำลังใจบอวบัวเนาะจนว่าบอวบัวเฮ็ดฮานเบื้องนี้สำเร็จพี่น้องเอ้ยยังเหลืออีกเบื้องนั้นนะพี่น้องเนาะหานสำงบัวก็จะได้สำเร็จอีกขั้นตอนที่สองพี่น้องเอ้ยรากาเฮ็ดประตงประตูบัดน,นี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ทางนี้ สังบวกอะยังบ่งบมีงบสิเดินต่อพี่น้อยเรื่องเหตุ้า uh, นให้มันสำเร็จนะพี่น้องแล้วก็สังบัวก่ะสิได้ปรับปรุง่านให้มันงามขึ้นละก็สิได้ปั๊บราคาขึ้นแล้ได้พี่หน้อยเ <S ets> พื่อให้มันโดดเด่นต่อลูกค้าเนาะละก็เอาปั๊บราคาขึ้นมันก็นสิมีรายได้ดีเนาะพี่น้องเนาะสิมีรายได้ดีสําหรับบัอบบวพี่น้อยกะ ยังโมงงามเนาะสังบบวอ่ะยังปรทันไปปรับราคาไปหน่อยแต่ว่าให้มันงามงามกว่านี้ไปหน่อยสังบัวมีความฝันอยากกอบดนะพี่น้องอยากกอไปบุ้งนีนะ่แต่ว่าทางงบสังบเบก็ยังบ่มีไปหน่อยก็แหละอนาคตก็สิได้ใส่อนาอซสินะพี่น่อยเพราะว่าให้มันเย็นนะพี่น่อยใส่แอแล้วกะ็เพิ่มราคาขึ้นวันนี้สะดวกสบายเราวปนี้พี่น่อย

พี่น้องเนาะกับสำหรับคลิปนี้ทางบัวก,กับบอได์มาทายน้องเบย์รือว่าอ่ายังติดต่ออยู่น้ำเพลินพี่น้องแต่ว่าทางบัวก,กับบอได้เฮ็ดคลิปโถลมกับน้องเบย์นะพี่น้องเนาะเนื่องจากทางน้องเบย์เพิ่งยังเกี่ยวเขาพี่น,อน,นนะ้องเพิ่งวายอยู่น้าเนาะอายู่น้าแล้วกับบูมีไฟฟ้าอีกพคนมาบูมีไฟฟ้าบอลสากเป็ดเพิ่วมาพี่น้องเลยคิดว่าเพิ่งวาให้แล้วเกี่ยวเขาเพิ่งกัสีได้มากพี่น้องเลย

กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาบัวก,กะมาอัปเดตพาให้พ่อแม่พี่น้องเอฟีได้รับชมนะพี่น้องเนาะว่าบาบัวเฮ็ดยังแน่พี่น้องเนาะ,ะกะทำบาบัวก,กะบอกก่อ,อยๆมีเวลาไปถ่ายอัปเดตให้พ่อนพี่น้องได้เบิ่งเนาะและกะบาบัวกะสิได้ขอบโมกขอบคุณพ่อยี่พี่น้องเอฟีที่คอยให้กำลังใจและกะติดตามบาบัวนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้บ่บัวคิดว่าฮู้สึกว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่บัวฮู้สึกว่ายอยาเรือบ,บัวไปบ่รอดเด้อพี่น้องเอ้ยว่าก็แม่นอยู่สังบัวก็บ่มีเวลาไปถ่ายอ่าวยเือคนทุกยากพี่น้องแต่ว่าสังบัวยังมีความฝันอยากเฮ็ดในด้านนั้นคือการพี่น้องแล้วก็อยากได้เฮ็ดอ่าด้านนี้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะทั้ง2องย่างเลยบ่บัวอยากได้เนาะ แต่ว่าแต่ว่าอาชีพของบอัวบัวนะเป็นอาชีพตะพมเนี่ยบบัวมักอาก,ก็มีความฟันตั้งแต่น้นนอยเลยพี่น้อยอาชีพตัวนี้เนาะบัวบัวมักแห้งไปหน่อย้วก็อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพธรรมดาประมาณซีซั่มนู้นพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บัวบัวกับซีไดปิดคลิปก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็อ,อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้บ,บ๊วยในเด้อพี่น้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้บ,บ๊วเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อยเอาสำหรับคลิปนี้บ,บ๊วยกับสิคอกกาวคำวาสบายดีพี่น้อยบ,ยบายพี่น้องมาหนิมเมลแรงสิพาไปพี่น้อยมาเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะ